สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อนิยายจีนโบราณค่ะ
ครับผม
จากตัวอย่าง ห้า บทแรกของเรื่อง ทะลุมิติไปตื้อรักองค์ชายหน้าตายของไป๋ซูเหยาค่ะ เรื่องของแพทย์หญิงยุคปัจจุบันที่เอ่อหลุดไปอยู่ในร่างคุณหนูยุคโบราณ
ใช่ครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันว่าเอ่อแก่นเรื่องในช่วงต้นมันเป็นยังไงนะ ตัวละครหลักเจออะไร ปมหลักๆ คืออะไร แล้วก็อะไรที่มันน่าติดตามเป็นพิเศษจากแค่ ห้า บทแรกนี้
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย จุดเริ่มต้นเลยคือหลี่ซูใช่ไหมคะ แพทย์หญิงยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ครับทำงานหนักจนเสียชีวิตไปเลย
แล้วก็ตื่นมาในร่างใหม่เป็นคุณหนูรองหลี่ซูในยุคจีนโบราณที่เพิ่งเอ่อพยายามผูกคอตายหนีงานแต่งงาน
ใช่ครับ จุดนี้น่าสนใจมากคือ การเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับเลย จากคุณหนูที่ดูอ่อนแอขี้ขลาดโดนพี่น้องต่างแม่ เอ่อ
หลี่เฟยกับหลี่เม่เม่
ใช่ครับสองคนนั้นรังแกตลอดกลายเป็นหลี่ซูคนใหม่ที่แบบกล้าพูดกล้าเถียง ไม่ยอมคนเลย
มีฉากที่นางเถียงกับพี่ชายเรื่องแต่งงาน แล้วก็แกล้งทำเป็นบ้าๆบอๆผลักเขาล้มเลยนะ
อืม แล้วยังไล่ตีพี่สาวอีกต่างหาก
โห เปิดตัวนางเอกยุคใหม่แบบสู้สุดใจจริงๆค่ะ
มันแสดงให้เห็นความต่างทางความคิดเลยนะ ระหว่างยุคปัจจุบันกับยุคโบราณ แล้วก็การปรับตัวของนางเอกในสถานการณ์ที่กดดันมาก
แล้วก็ปูพื้นเรื่องครอบครัวด้วยใช่ไหมคะ ที่ว่าแม่ทัพหลี่มีภรรยาสองคน
ๆ ครับ นางเอกกับแม่เป็นภรรยารอง ฮูหยินหลี่ซวน ก็เลยโดนลูกเมียเอกกดขี่มาตลอดไง
เข้าใจเลยค่ะ แล้วปัญหาใหญ่ที่นางเอกเจอคือเรื่องแต่งงานนี่แหละ
ใช่ครับ ถูกบังคับให้แต่งกับองค์ชายเว่ที่แบบชื่อเสียงเรื่องเจ้าชู้คือกระฉ่อนมาก
นางก็เลยพยายามหนีสุดๆเลยถึงขั้นเอ่อปล่อยข่าวลือเสียเสียหายหายๆเลยนะ
ใช่ครับ ปล่อยข่าวว่าองค์ชายเว่กับพี่ชายนางเอกเนี่ย แอบไปเที่ยวหอนางโลมแล้วติดโรค คือใช้สงครามข่าวสารเลยว่างั้นเถอะ
แรงมากค่ะ แต่ตัวละครชายอีกคนที่ดูจะมีบทบาทมากๆเลยคือ องค์ชายหยงฉีใช่ไหมคะ คนที่ดูเย็นชาโหดๆหน่อย
ครับ คนนี้แหละที่น่าจับตา มีฉากที่นางเอกบังเอิญไปเอ่อดึงเสื้อผ้าเขาหลุดกลางตลาดเลย เพราะโดนหลี่แม่แม่ผลักใส่
อ้าว เริ่มต้นความสัมพันธ์แบบไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย
มันดูบังเอิญบ่อยๆนะครับ อย่างตอนที่หลี่ซูแอบหนีจากงานเลี้ยงออกมาเนี่ย ก็ดันไปเจอองค์ชายหยงฉีกำลังไอเป็นเลือดพอดี
โห จังหวะพอดีเป๊ะเลย
ใช่ แล้วนางเอกก็ใช้ความรู้แพทย์แผนจีนที่อ้างว่าเรียนมาเยอะแยะเลยนะ มีปอเอกฝังเข็มด้วย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ก็เข้าไปช่วยรักษาอาการป่วยที่เกิดจากพิษสะสมให้เขา เขาก็ดูเอ่อประหลาดใจนะ ทึ่งๆในตัวนางเอก
แล้วมีประเด็นที่ว่าองค์ชายหย่งฉีเหมือนจะอ่านใจนางเอกออกด้วยนี่คะ
ใช่ใช่ มีตอนที่นางเอกเผลอคิดเพ้อฝันอยากจูบเขา แล้วเขาก็จับได้ซะงั้น
เอ้า
หรือตอนที่นางยื่นจี้หยกให้เป็นคำมั่นสัญญาว่าจะเก็บเรื่องรักษาเป็นความลับ เขาก็ยิ้มแบบ มีเลสไนอ่ะ
อืม มันทำให้สงสัยนะคะว่า ความสัมพันธ์นี้มันยังไงกันแน่ บังเอิญจริง หรือมีอะไรซ่อนอยู่
นั่นสิครับ หรือองค์ชายอาจจะเห็นอะไรบางอย่างในตัวหลี่ซูที่มันต่างจากคนอื่นก็ได้นะ
เรื่องยังไม่จบแค่นั้นอีก หลี่ซูถูกเรียกตัวเข้าวัง
ครับ โดยฮองเฮาหวาง แม่ขององค์ชายเว่ย คนที่นางเอกไม่อยากแต่งด้วยนั่นแหละ
ซึ่งฮองเฮาก็มีข่าวลือว่าอำมหิตน่าดูเลย
ใช่ครับ แล้วก็สั่งให้หลี่ซูไปเป็นเพื่อนเรียนหนังสือกับองค์หญิงเจินจู ลูกบุญธรรมของฮองเฮา
ที่ดูเหมือนจะเอ่อเอาแต่ใจแล้วก็อาจจะตามคนไม่ค่อยทันเท่าไหร่
ประมาณนั้นครับ แล้วเหมือนองค์หญิงเจินจูเนี่ยได้รับคำสั่งมาเลยนะว่าให้มาทรมานหลี่ซูว่าแบบเห็นได้ชัดเลย
แล้วก็มีเหตุการณ์บังเอิญอีกครั้งจนได้
ครับผม ตอนองค์หญิงพยายามจะทำร้ายหลี่ซูเนี่ย ดันเหวี่ยงนางเอกไปชนกับองค์ชายหยงฉีที่เดินผ่านมาพอดี
แล้วก็ ลงลงไปจูบกัน
จูบกันโดยไม่ได้ตั้งใจครับ
โอ้โหพล็อตละครมากค่ะ
แต่นางเอกก็ฉลาดนะ คือใช้ชื่อเสียงความน่าเกรงขามขององค์ชายหยงฉีเนี่ยแหละ มาขู่องค์หญิงเจินจูซะเลย
อ๋อใช้เป็นเกราะป้องกันตัวเอง
ใช่ครับ ทำให้อีกฝ่ายไม่กล้ายุ่ง รอดตัวไปได้ แถมยังทำให้องค์หญิงเจินจูสงสัยในความสัมพันธ์ของสองคนนี้เข้าไปอีก
เป็นการพลิกสถานการณ์ได้เก่งจริงๆค่ะ
ครับ ฉลาดมาก
สรุปจาก ห้า บทแรกที่เราดูกันมาเนี่ย หลี่ซูคือเจอศึกรอบด้านเลยนะคะ ทั้งครอบครัว ทั้งเรื่องแต่งงาน ทั้งการเมืองในวัง
ใช่ครับ ต้องสู้เพื่อเอาตัวรอดจริง ๆ แต่จุดแข็งของนางคือการเอาความรู้ ทัศนคติ ความกล้าแบบคนยุคปัจจุบันนี่แหละ มาใช้ในโลกโบราณ
ส่วนความสัมพันธ์กับองค์ชายหยงฉี ก็ดูจะเป็นแกนหลักที่แบบลึกลับซับซ้อนมาก มีทั้งเรื่องบังเอิญ เรื่องช่วยชีวิต เรื่องพิษอีก
ครับ ยังมีปริศนาเรื่องพิษที่องค์ชายได้รับ และก็ท่าทีของเขาที่แบบคาดเดาได้ไม่ได้เลย
คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ ด้วยความรู้ความสามารถจากโลกอนาคต กับนิสัยที่ไม่ยอมใครเนี่ย หลี่ซูจะเอาตัวรอดแล้วก็เปลี่ยนชะตาตัวเองในโลกโบราณนี้ได้จริงหรือเปล่าคะ
นั่นสิครับ แล้วความสัมพันธ์ที่มันเริ่มต้นแปลกๆกับองค์ชายหยงฉีเนี่ย สุดท้ายแล้วเขาจะเป็นเอ่อตัวช่วยหรือจะเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงกว่าเดิมกันแน่
น่าติดตามมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากอ่านต่อ ก็สามารถไปติดตามฉบับเต็มตามช่องทางที่ผู้เขียนแจ้งไว้ได้เลยนะคะ
ครับผม
สำหรับ Deep Dive วันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่กับการเจาะลึกครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ